รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือรับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความต้องการของนักลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy We Trade in Trust We Trade เอฟ เอ็กซ์ Pro Telecapro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Telecapro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ วันนี้เราพานักลงทุนครับมาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะครับ เป็นบทความครับ บิตคอยน์อาจจะพ้นจุดต่ำสุดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญมองคริปโตอาจเร่งตัวขึ้นหลังนิ่งมานาน นักวิเคราะห์และนักลงทุนมองว่าราคาบิตคอยน์ที่ปราศจากความผันผวนอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป และอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าเหรียญคริปโตนี้ได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดด้านราคาไปแล้ว สกุลเงินดิจิทัลนะครับปรับตัวอย่างรุนแรงตั้งแต่ช่วงพีคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แตะระดับสูงสุดที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ในขณะที่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ราคาของบิตคอยน์ก็วิ่งขึ้นลงนะฮะอยู่ในช่วงราว สองหมื่น เหรียญ โดยมีสัญญาณว่าความผันผวนในตลาดได้สิ้นสุดลงแล้ว ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์เหรียญดิจิทัลนะครับได้มีการระบุเอาไว้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาความผันผวนในช่วง ยี่สิบ วันของสกุลเงินดิจิทัลปรับตัวลดลงกว่าระดับดัชนี NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่ทั้งราคาหุ้นและคริปโตเนี่ยต่างก็ปรับตัวลงอย่างหนักในปีนี้จากการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าครับ ทั้งนี้นะครับความเกี่ยวโยงกันระหว่างหุ้นกับบิตคอยน์นั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการที่สถาบันการเงินหลายแห่งเข้าลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลอย่างไรก็ตามครับราคาของบิตคอยน์เนี่ยกลับมีลักษณะคงที่ในช่วงที่ผ่านมาและความผันผวนที่ลดลงอาจจะเป็นผลดีต่อนักลงทุนบางคนครับ หัวหน้าฝ่ายตลาดคริปโตเคอเรนซีนานาชาตินะครับลูโน่เนี่ยก็มีการระบุกับ ซี เอ็น บี ซี ว่าช่วงการวิ่งของบิตคอยน์อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงการผ่านพ้นช่วงต่ำสุดไปแล้วในขณะที่ดัชนีดอลลาร์ก็ปรับตัวลงจากจุดสูงสุดด้วยเช่นเดียวกัน โดยชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้นะครับเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตลาดจะเห็นได้ว่าบิตคอยน์ถึงจุดต่ำสุดในช่วงที่ดัชนีดอลลาร์แตะระดับสูงสุดทำให้ฝ่ายวิเคราะห์มองว่าจะเกิดความเคลื่อนไหวในแนวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็เป็นนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะนักลงทุนครับที่ทำให้ใครหลายๆคนในช่วงนี้เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาคงเชื่อว่าบิตคอยน์เนี่ยได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะครับก็ต้องบอกกับนักลงทุนว่าให้จับตาดูในเรื่องของประเด็นธนาคารกลางสหรัฐเอาไว้ ยิ่งถ้าธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าโอ้เราขึ้นดอกเบี้ยต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะนะครับเศรษฐกิจอาจจะเจอกับผลกระทบก็เป็นได้ อันนี้อาจจะหนุนให้กับตัวบิตคอยน์ได้แบบจริงจังนะ แต่เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้นี่ค่อนข้างต่ำ เพราะยังไงก็ตามครับ เฟดก็จะยังคงเดินหน้า ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อกำราบเงินเฟ้อนะครับ นี่ก็ทั้งหมดครับที่เราจะคุยกันฮะในช่วงบ่ายๆวันนี้ครับ สวัสดีครับ